จะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ก็ตื่นเต้นและคึกคักไปกับขบวนแห่หงส์ธงตะขาบค่ะ เพราะนับดูแล้วนี่ก็ผ่านมากว่า 3 ปีแล้ว ที่ชุมชนชาวมอญที่พระประแดงไม่ได้จัดงานใหญ่แบบนี้ เพราะการระบาดของโควิด-19 นะคะ โดยในปีนี้มีวัดกลางรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ เลยได้เห็นตัวแทนชุมชนจากวัดกลางจัดเต็มกันมาทั้งเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็การตกแต่งขบวนค่ะ ซึ่งก็ยังมีตัวแทนจากวัดต่างๆอีก 9 วัด เช่นวัดทรงธรรม วัดคันลัด วัดแคที่มาร่วมแห่หงส์และธงตะขาบ โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่ที่มาร่วมเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดขบวนแห่ ที่สำคัญคือปีนี้ยังมีการแสดงบอกเล่าวิถีชีวิตมอญจากนักเรียนโรงเรียนอำนวยวิทย์ด้วยค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่แบบ
ก็ท่านจะเป็นพระหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
3-4 ขวบก็คือคุณแม่ก็พาจูงมือแล้วก็เดินนำอยู่ในขบวน
พิธีกรก็จะจากผู้พิธีทั้งหมดโดยท่านประธานกรม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
นะครับดุริยางค์ก็จะบรรเลงเพลงมหาฤกษ์
พอถึงปีหนึ่งเราก็จะต้องมาร่วมในขบวนนี้ด้วยครับในทุกๆปีเลยแต่ละขบวนเนี่ยของแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีธงตะขาบ
นะครับหลังจากนั้นแล้วท่านประธานพิธีท่านก็จะวางพานพุ่มสมเด็จบน นี้ ท่านที่สองก็คือท่านวิชาจารุเดชนะครับท่านสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ
ของวัดนั้นแล้วก็มีนางหงส์ ซึ่งถือว่านั่งอยู่บนรถบุพชาติที่สวยงามเป็นของแต่ละวัดนะครับ
แล้วก็ท่านที่สามท่านประธานพิธีก็คือนายสุภชัยอำเภอพระประแดง
ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า
ประธานชมรมไทยมอญรามันนะครับจะเป็นผู้กล่าวรายงาน
งานปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ
เมื่อกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เนี่ยค่ะ
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ครับท่านประธานพิธีท่านก็จะกล่าว
ใช่ค่ะ
ออกมาช่วยกัน รดดอกไม้อะไรพวกนี้ จ้างเขามั่ง แล้วก็พวกเราออกมาทำกันมั่ง หงแห่หงนี่ทำมา3 ปีแล้วเพิ่งจะมาใช้ในปีนี้
ประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบเป็นประเพณีดั้งเดิมในช่วงสงกรานต์ของชาวไทยรามัญที่อำเภอพระประแดง หรือที่เรียกว่าชาวมอญปากลัดค่ะ ซึ่งอพยพเข้ามาอยู่ที่พระประแดงหรือที่นครเขินขันกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 โดยหงส์ถือเป็นสัญลักษณ์ของรามัญประเทศ ส่วนตะขาบมีหลายความหมายค่ะ บ้างก็ว่าเป็นสัตว์มีพิษไม่เคยกลัวศัตรูเหมือนดั่งคนมอญแต่ถ้าหากเป็นความหมายในทางธรรม ตั้งแต่ลำตัวจากหัวถึงหางสามารถตีความได้ต่างๆนะคะ เช่นหนวดสองเส้นคือสติสัมปชัญญะ หางสองหางคือขันติความอดกลั้น และโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัว ลำตัวมี 22 ปล้องค่ะ ได้แก่สติปัฏฐาน 4 สัมมาปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 อินทรีย์ 5 และพละ 5 แสดงถึงความผูกพันของมอญและพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง
สัญลักษณ์ของวัดมอญจะมีเสาหงส์เมื่อมีเสาหงส์นะคะบนยอดของเสาหงส์ก็จะมีตัวหงส์เอาธงตะขาบของวัดตัวเองออกมาโชว์ออกมาแห่แล้วก็ชาวบ้านก็จะออกกันมาช่วยกันถือช่วยกันเสร็จแล้วก็นำขึ้น ที่เสาหงส์ของวัดตัวเอง แยกย้ายกันกลับไปนะคะอันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลของชุมชนของเราของแต่ละวัดนะเพื่อให้รู้ว่าคนมอญเรานั้นเรายังมีวัฒนธรรมประเพณีที่เราจะต้องสืบสานและดำเนินกันต่อไป
หลังเสร็จสิ้นขบวนแห่แล้ว พี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอญก็จะนำธงตะขาบไปถวายที่วัด เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตต้อนรับวันปีใหม่ค่ะ ก่อนที่เทศกาลสงกรานต์พระประแดงจะเริ่มขึ้นวันที่ 21-23 เมษายนนี้ ส่วนเจ้าภาพในการจัดประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบปีหน้า คือวัดพญาปราบปัญจามิตรค่ะ